อันนี้ของผม อันนี้เป็นตู้สินค้าหมดเลยครับ
ไม่รถตู้รถยนต์วิ่งหมด
เที่ยวแรกวันนี้ก็เป็นลักษณะรถไฟฟ้าปกติวิ่งจากที่นาเตยเข้าไปหลวงพระบางก็ใช้เวลา2 ชั่วโมง
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ครับ ยูทูบเบอร์
คิดว่าจะเป็นคลังสินค้าระบบไฟฟ้าที่เข้ามาที่นี่ นะฮะก็เป็นจุดขนถ่ายสินค้า นี่ฮะ
ถึงว่ารถไฟ
แห
ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
ล่งผลิต กระแสเข้าในพื้นที่ ก็มีน้ำหลากก็มีการปลูกข้าวในพื้นที่นะ เพื่อเป็นอัตลักษณ์ของเกษตรกรโดยทั่วโลก <coughs> ที่ จะต้องอยู่กินมีเลี้ยงวัวด้วยนะฮะอยู่น้ำหลากมันเป็นน้ำป่า นี่ก็มีการเจาะ นี่อันนี้ไม่ทราบจะก่อสร้างทำอะไรฮะนี่ ทำแคมป์ใหญ่เลย น่าจะสะพานหรือเปล่า ดูไซต์งานเขาใหญ่มาก จากนาเตยไป หลวงพระบางก็วิ่ง ลอดอุโมงค์ ตลอดอันนี้เข้าสถานีที่3นะจากสถานีที่1บ่อเต็นนาเตยแล้วก็อีกจุดหนึ่งผมจำไม่ได้มี8สถานีฮะก่อนถึงหลวงพระบาง น้ำป่ามาครับ โอ้ดูไอ้ ท่วมอ้อยหมดเลยฮะอ้อยปลูกอ้อย
คนขับรถตู้ไม่รับสายผมเนี่ย
ไอ้ ข้าวเนาะ ข้าวก็ขึ้น
ผมไปถึงประมาณ
ตอนนี้ถึงสถานีนาหม้อ
15
นะมีอ้อยด้วยนะ มีเครื่องจักรเข้าทำงานพื้นที่เยอะ
เขาไม่รับสายผมผมไม่รู้ป้ายทะเบียนอะไร ครับยังไงให้
ก็ เป็นการขนส่งของสินค้า ได้เป็นตู้จากประเทศจีนมาทั้งหมดนะฮะเป็นตู้แห้ง หย่อนลงในตู้รถไฟอีกทีหนึ่ง หนึ่งตู้รถไฟได้ครับ2ตู้คอนเทนเนอร์ในตู้20 ฟุต2ตัวแต่ไม่แน่ดูสั้นๆไม่เท่ากับตู้ โหลดลงเรือเนาะเนี่ยอันนี้ก็คือ ตู้วาง แต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่2ชั้น จริงๆแล้วเอาวางบนอันนี้ก็ได้ เนี่ยดูปริมาณสินค้าจีนเข้ามา ปริมาณเยอะ เนี่ยใช้เวลาตั้ง2 นาทีแล้ว ก็เป็น
กรุณาเตรียมให้พร้อมก่อนที่จะ
ที่พักอาศัยของจุดไหนเนี่ยฮะก็
女士们、先生们，
การพัฒนาของคนจีนเขามา
我们的列车已经由那摩车站开出了，
พัฒนาในพื้นที่
运行前方就要到达孟赛车站。列车正点到达孟赛车站的时间是
มี ข้าว มีแปลงเกษตรมีคุมพลาสติกด้วยนะฮะ อันนี้คือ
14点58 分，
น่าจะเป็นเทคโนโลยีการเกษตรของจีนเข้ามา
停车4分，请需要下车的旅。